Hi guys สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูด้วย วันนี้เราจริงๆนะ จะมาลองเล่นเกมที่มีชื่อว่า Chained Together นะคะ ซึ่งดูจากหน้าเมนูเราก็ทำให้นึกถึงสภาพอากาศบ้านเราอยู่เหมือนกันเนาะ ไม่แซวเยอะ เดี๋ยวลองกด play เข้าไปดูว่ามีอะไรบ้าง โอเค ตัวเกมมันจะมีให้สร้างห้อง แล้วก็ให้เราจอยเข้าไป แล้วก็มี local multiplayer แล้วก็มี training mode เอาไว้ฝึกซ้อม แต่ว่าเป็นโซโล่ พอมาถึงหน้าโหลดเราก็จะเห็นรูปปั้นขนาดใหญ่ที่เหมือนจะเป็นซูสหรอ ไม่รู้ว่าตรงนั้นคือถือสายฟ้าหรืออะไร มันก็มีความเป็นไปได้นะ พอพ้นหน้าโหลดแล้วมันก็จะให้เราเลือกตัวละคร แต่ทีเนี้ยทุกคนสังเกตไหม ใช่ ตัวละครมันเป็นผู้ชายหมดเลย หรือว่านี่มันจะเป็นขุมนรกของผู้ชายหรือเปล่านะ แต่เราก็เลือกตัวละครที่หล่อที่สุดเพราะว่าผมยาวที่สุด จริงๆแล้วว่าผู้ชายอ่ะบางทีดูว่าหล่อหรือไม่หล่อก็ขึ้นอยู่กับทรงผมเหมือนกันนะ คือแบบว่า ตอนนี้โหลดเสร็จละ แล้วมันก็มีทิปเด้งขึ้นมา แล้วก็บอกว่าจุดหมายของเราคือไปสู่ที่สูงสุดของแมป แต่ว่าจะไปยังไงอะเรามีโซ่ล่ามไว้อยู่ คือมาถึงจุดนี้มันก็ชัดแล้วใช่ไหมว่าเกมมันเป็นเกมมิตรภาพอะมิตรภาพสั่นคลอนอะแต่ว่าไม่เป็นไรทุกคน เรายังมีความเชื่อว่าสองหัวดีกว่าหัวเดียวใช่ไหม ถ้าเชื่ออย่างนั้นแล้วเราก็ลุยกันเลย What was that? คือว่าเกมเนี้ยมันกด E เพื่อดึงโซ่ได้ ไม่รู้ว่าจะมีประโยชน์ไหม แต่ว่ามีก็ดีกว่าไม่มีแหละ หลังจากเดินเล่นไปสักพักเราก็จะได้ยินเสียงผู้ใหญ่ใจดีหนึ่งท่าน
Oh, poor lost souls.
เขาก็จะพูดประมาณว่า โอ้ ดูวิญญาณนอนๆนี่สิ อยากจะหลบหนีจากขุมนรกอย่างนั้นหรอ กำลังเบื่ออยู่พอดีเลย พอเบื่อก็เป็นเกม creator
If you're brave, you may try to reach paradise. Not sure if you're capable, though.
แล้วมันก็ท้าทายเราว่าถ้าเกิดว่ากล้าพอก็ลองปีนขึ้นไปข้างบนดูสิ แต่ไม่แน่ใจนะว่าจะทำได้หรือเปล่า อุปสรรคแรกฉันก็อยากเห็นแกตกแล้ว มันจึ้งมาก มันต้องเป็นความคิดแรกของเดฟที่สร้างเกมแนวแพลตฟอร์มอะคืออยากเห็นคนทรมาน ทรมานไม่พอมีหินตกใส่ด้วย เราก็เลยโชว์ความเซียนด้วยการโดด moonwalk ไป 2-3 ที จากนั้นเกมก็จะให้เราใช้ลิฟต์ขึ้นไปข้างบน What are you doing? We going to die? แต่ลืมไปว่าเราตายไปแล้วไง ตอนนี้เราเป็นวิญญาณอยู่ใช่ปะ กับการขึ้นลิฟต์มันก็ไม่น่ามีอะไรยากใช่ไหม ยกเว้นว่าเราคิดผิด เอาดีปะ นี่ยังไม่ใช่อุปสรรคที่คุณพี่สร้างเลยนะเว้ย แต่ไม่เป็นไรยังไงเราก็มาถึงแพลตฟอร์มแรกละ ไหนดูซิ The Underworld ทำอะไรได้บ้าง จริงๆด่านแรกมันก็ควรเป็น tutorial ให้เราฝึกก่อนอะฝึกการกระโดดอย่างกบ กบทำยังไงเราทำอย่างนั้น พอถึงตรงนี้ก็จะมีน้อง mini demon ออกมาต้อนรับเรา จริงๆไม่เรียกต้อนรับหรอกเพราะออกมาก็ปากแจ๋วเลยอะ
<laughs> คิดว่าจะมีโอกาสหนีรอดอย่างนั้นเลย
I bet 10 souls you'll fall long before you catch even a glimpse of sunlight.
พอพูดจบประโยคแรกคุณพี่ก็จะออกมาไล่น้องให้กลับไปทำงานต่อ แต่ตอนนี้เพื่อนเนี่ยพร้อมสุดแล้วนะ หลังจากนั้นน้องก็จะขอโทษขอโพยแล้วเราก็จะได้เล่นต่อ อันนี้ด่านมันก็จะเป็นเหมือนโซ่สนิมอะที่วนขึ้นไปข้างบนให้เราเดินไปเรื่อยๆ แต่รู้ไหมว่ามันมีบางอย่างที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะมีในนรกเว้ย มันคือเลเซอร์ค่ะทุกคน <laughs> แสดงว่าคุณพี่นี่เริ่มเพิ่มระดับความ advance แล้วนะ แต่แค่เลเซอร์มันจะทำอะไรเราได้วะ โอเค เดี๋ยวเราตั้งชื่อมันใหม่ เราจะตั้งชื่อมันว่า motion sensor มันไม่ใช่เลเซอร์เว้ย แต่รู้สึกว่านี่ยังดีนะที่เกมมันมีระบบ checkpoint ให้อะไม่งั้นคือแบบเริ่มใหม่อย่างไกลอะและตอนนี้เราก็ต้องแสดงวิชากบที่เราได้ร่ำเรียนมาก่อนหน้านี้ ทำไมตอนกระโดดต้องตะแคงจอด้วยวะ แต่นั่นอาจจะเป็นสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของเรา ฉะนั้นถ้ามันทำไม่ผ่านก็ทำซะ อันต่อไปเนี่ยเกมมันก็จะให้เราฝึกปีนป่ายนะ เกมอาจจะบอกเป็นในๆก็ได้ว่าทักษะของบรรพบุรุษยังต้องใช้แม้ว่าเราจะตายไปแล้ว <laughs> พอเราได้ฝึกทักษะวานอนเสร็จแล้วเราก็เจอของเล่นชิ้นใหม่ ซึ่งนั่นคือแทรมโพลีน และเกมก็อาจจะบอกเราเป็นในๆอีกว่าทักษะการกระโดดสูงอาจจะยังจำเป็นต้องใช้ต่อ <laughs> คือกระโดดไปเฉยๆไม่ได้ใช่ไหม คือเราต้องควบคุมทิศทางที่เราจะไปด้วย ทุกอย่างมัน make sense ไปหมด แต่ตอนเนี้ยเราเจอที่ใหม่ละ แต่เพื่อนบอกว่าเราจะไม่ขึ้นบันได เราก็เลยปีนหินขึ้นมาแล้วก็กระโดดด้วยระยะทางแค่นี้ เพื่ออะไร ข้างหน้าเนี่ยคืออะไรก่อน รู้สึกว่ามันจะเป็นกระดูกท่อนยาวๆต่อๆกันไปให้ขึ้นข้างบน โอ้เกมเราฝึกวิชามาหนักขนาดนี้แล้ว ให้อะไรง่ายๆอ่ะ แกคิดเหรอว่ากระดูกแบบนี้มันจะทำให้เราตกลงไปข้างล่างอ่ะ เอาอะไรมาตกก่อน เซียนขนาดนี้ ดูเหมือนข้างบนจะเป็นศิลาอักษรรูนหรือเปล่า มันก็แลไม่ค่อย advance ป้า มันก็แค่แบบว่าไม่อยู่นิ่ง
มันก็แลไม่ค่อยแอดวานซ์
ไม่ มันก็ไม่ได้ advance จริงๆไง มันแค่แบบว่าตรงกระดูกคือแบบว่ามันก็กระโดดได้อยู่แล้วป้าเราก็แค่แบบ <laughs> ระเบิดตรงหินเท่านั้นเอง เนี่ยเราต้องมานั่งปีนใหม่เนี่ยมันเสียเวลาไหม เคยเป็นป้าเวลาเราแบบพลาดอะไรแล้วมันก็จะเริ่มพลาดขึ้นพลาดขึ้นเรื่อยๆฉันไม่ยอมรับหรอกนะว่าแบบตรงนี้มันยากอะมันแค่ timing ไม่ดี เราอยู่ไม่นานหรอกตรงเนี้ยเดี๋ยวก็ผ่านแล้ว เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ใจเย็นๆ ได้สักที ได้สักทีนะ พอถึงตรงเนี้ยคุณพี่เขาก็จะเอ่ยปากชมเรานิดนึงว่ามาถึงบันไดตรงนี้แล้ว แต่อย่าได้ใจไปนะจ๊ะ เพราะว่าบันไดเนี้ยจะนำไปสู่เลเวลที่ยากกว่า แล้วบอกเลยว่า ตกก็เริ่มใหม่ หลังจากที่ปีนมาขนาดนี้แล้วเนี่ย ไม่รู้เลยว่ามันเริ่มใกล้สวรรค์ขึ้นหรือยัง Hell Clips แต่ดูจากข้างล่างแล้วเราก็ขึ้นมาสูงอยู่นะ โอเค ดูเหมือนที่นี่จะเริ่มมีห้องมีอะไรแล้ว เขาเรียกว่าเริ่มมีอารยธรรมมากขึ้น แต่ตอนนี้ไอ้กับดักนี่มันมาอีกแล้วอะมันพยายามจะดันเรากลับไปหาหินนั่นใช่ไหม แต่ตรงเนี้ยง่ายมาก แค่เราลอยมันแบบว่าจ้วงแล้วเราก็รีบไต่ขึ้นไป แค่นี้ก็ easy แล้ว การที่เราได้อะไรมาง่ายๆเนี่ยมันจะไม่คุ้มค่าใช่ไหม เกมมันสอนเราแบบนี้แหละ อย่างที่ทุกคนเห็นนะ ข้างบนเนี้ยมันจะเริ่มมีอารยธรรมมากขึ้น มันเริ่มมีการเผาเครื่องปั้นดินเผาเกิดขึ้น มันมีทั้งชาม และไหและเตียงนอน ทางขึ้นต่อไปเนี่ยเริ่มสัมผัสได้แล้วว่ามันมีอะไรแกว่งไปแกว่งมาอยู่ข้างบนนะ มันเป็นลูกเล่นใหม่ที่คุณพี่มอบให้อย่างนั้นหรือ เนี่ยจะเป็นหลักสูตรใหม่ หลักสูตรการทำตัวเบา เบาเหมือนขนนก เบาเหมือนปุยนุ่น เบาเหมือนก้อนเมฆ เบา เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องฝึกฝนไง มันทำครั้งเดียวผ่านไม่ได้หรอก คนเราอะนะ มันต้องแบบว่า <laughs> ต้องไม่มีครั้งที่สองหรือเปล่า เนี่ยเดี๋ยวเปิดโหมดจริงจังแล้วทำให้ดูไงรอบเดียวผ่านตึงๆ ก่อนหน้านี้ก็คือแค่ซ้อมไงยังไม่เอาจริง ตรงนี้เราก็รับบทเป็นกบไปก่อน ฝึกโดดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงแป๊บเดียว
Oh, you see that giant skeleton.
<gasps> หลังจากนั้นเพื่อนก็ชวนดูตัวอะไรก็ไม่รู้ที่ยืนอยู่ข้างล่าง แบบว่าน้องลิ้นยาวมากจริง แล้วก็กุมอะไรอยู่ก็ไม่รู้อะแต่แพลตฟอร์มก็ต้องไปต่อปล่อยน้องไว้ตรงนั้นก่อน คือตรงเนี้ยมันก็ยังสวิงไปสวิงมาอยู่นะ คือแบบ คนเราเปลี่ยนใจกันง่ายดายขนาดนี้เลยเหรอ แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ขึ้นมาได้ อย่าให้มีครั้งที่สองปะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
Oh, oh, what the hell?
แล้วเราก็มาถึงด่านกระโดดบนถัง ถามจริงกระโดดธรรมดายังจะไม่ถึง มาถังแรก เพื่อนโดดได้เราก็ต้องโดดได้ จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้ที่มันยากแล้วมันก็ยิ่งท้าทายใช่ปะถ้ามันง่ายเกินไปมันจะสนุกหรอการที่เราเฟลบ่อยๆอ่ะมันทำให้เราเก่งขึ้นไงเดี๋ยวพอเราไปเล่นเกมแพลตฟอร์มอื่นๆใช่ปะเราก็โม้เขาได้แล้วใช่ปะว่าเราแบบว่าฝึกฝนทักษะนู่นนี่มามากมายพอฝึกฝนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มเป็นแล้วใช่ไหมเราก็เริ่มทำได้แล้วทุกอย่างมันก็จะง่ายขึ้นแบบว่ารอบเดียวผ่านอ่ะเดี๋ยวดูนะคือแบบ take เดียวผ่านจริงเห็นนะ ผ่านสักที ต่อไปเกมก็จะให้เราปีนขึ้นไปข้างบน คือตอนเนี้ยเราก็จะพบกับสหายเก่าของเรา Motion Sensor รุ่น Limited Edition คราวนี้มาพร้อมฟังก์ชันพิเศษ เลื่อนได้ไถได้ รู้แล้วใช่ไหมมันเอาไว้ไถอะไร
Oh shit.
และนั่นก็เป็นอีกครั้งที่เราต้องเริ่มใหม่ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่
Go. You see what happened? Ah, like that.
บทจะผ่านมันก็รู้สึกง่ายเนาะ แต่เพื่อนบอกว่าเพื่อนได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ เราก็เลยต้องปีนขึ้นไปข้างบนเพื่อดูว่ามันมีฮออยู่หรือเปล่า
Helicopter, helicopter.
ดูจากลักษณะแล้วอาจจะจบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่เราก็สามารถปีนมาหาน้องเฮลิคอปเตอร์ได้ และทีนี้ไม่มีใครรู้แล้วว่าต้องเกี่ยวตะขอยังไง แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา เพราะทุกทางของเกมนี้คือการทดลอง เพราะว่าตกเราก็เริ่มใหม่ได้อยู่ดี
No.
No. รู้ละทำไม setting เขาตั้งที่นรก คือเขาทำให้เราทรมานขนาดเนี้ย เราต้องยิ่งอย่ายอมแพ้ปะ การที่เรายอมแพ้อะมันก็คือการที่เรายอมแพ้ไง แต่ถ้าเราไม่ยอมแพ้อะเราก็มีโอกาสที่จะชนะถูกป่ะ แล้วพอโอกาสมาเราก็ต้องคว้าไว้ พอคว้าไว้โอกาสมันก็จะพาเราลอยสูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้นอีก แล้วก็สูงขึ้นไปอีก แล้วก็ยิ่งสูงเข้าไปอีก แล้วเราก็มาถึงด่านใหม่เรียบร้อย The Car Race เอาว่า จากนั้นเจ้า mini demon มันก็ออกมาแล้วก็ยื่นข้อเสนอให้เป็นรถ1คัน เพื่อให้เราเดินทางได้ไวขึ้น ไปถึงหายนะไวขึ้น เอาจริงดิที่ผ่านมายังไม่ใช่หายนะอีกเหรอ ทีเนี้ยคนหนึ่งมันต้องขับใช่ปะ คนหนึ่งก็นั่งซ้อน
Do you want to drive?
No.
I let you drive.
No.
You don't want to drive?
No. Yes. Go. เร็ว What?
เคยได้ยินคำคำนี้ไหม เขาว่าความสุขมักจะผ่านไปไว ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นน่ะหรอ ทุกคนเห็นเจ้าสิ่งนี้ไหม คาดว่าตอนที่มันยังมีชีวิตอยู่ มันน่าจะเป็นตะแกรงทอดเฟรนช์ฟราย แต่ตอนนี้เป้าหมายหลักของมันไม่น่าจะเป็นการทอดเฟรนช์ฟราย
Oh my god.
No, you gonna keep on climbing.
I'm not even on yet. <laughs> I'm not even standing yet.
<laughs> Yeah.
Oh my.
What? No, don't climb! Don't climb! Can you make it come to us faster?
Now. So lag. Oh my god.
<laughs> You climbing in the air. ถึงกันนั้นเราก็ต้องหาวิธีผ่านไปให้ได้ใช่ไหม เราจะไม่ติดอยู่ตรงนี้ตลอดไปแน่นอนอะคือจริงๆตรงนี้มันมีทริคอยู่นะ เราต้องพยายามโดดไปแล้วอย่าเป็นลิงอะตอนที่กล่องมันหมุนมันก็รีเฟกทันอยู่หรอก แต่ตอนเป็นลิงเป็นข้างนี่หมดสิทธิ์เลยอะและในที่สุด
What? Oh.
เราก็ก้าวผ่านอุปสรรคตะแกรงทอดเฟรนช์ฟรายมาได้ แล้วก็โดน motion sensor ผลักไปทีหนึ่ง แต่ตรงเนี้ยมันไม่ยากเท่าไหร่ เราก็แค่พยายามอย่าโดน motion sensor รุ่น standard ก็พอ พอมาถึงข้างบนสุดมันก็จะมีทางไปต่อ เนื่องจากมันเป็นนรก มันก็น่าจะมีพลังงานบางอย่างจริงไหม แต่ตอนนี้พลังงานที่แข็งแกร่งที่สุดได้อยู่ข้างหน้าเราละ
Oh my god.
อยู่ข้างบนแล้วตอนนี้ ตรงเนี้ยแพลตฟอร์มมันเหมือนจะเยอะ แต่จริงๆมันไม่เยอะเว้ย มันนิดเดียว ข้ามแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว แต่ข้างหน้าเนี่ยมันเหมือนศิลารูนอยู่นะ แต่มันไม่น่าจะทรมานเท่าอ่ะ ด้วย step การเล่น Fall Guys 28.1 ชั่วโมง กับอีก 48 วินาทีทำให้เราถึงพื้นแบบ easy มากๆ ด่านต่อไปพอเรากดปุ่มนี้แล้วใช่ปะ มันก็มีเพลงติ๊งติ๊งขึ้นมา ทำให้เรารู้ทันทีว่ามันเป็นปุ่มจับเวลา สิ่งที่เราต้องทำก็คือปีนบันไดขึ้นไปข้างบนสุดให้ทันเวลา โอเค พอขึ้นมาถึงข้างบนสุดแล้ว เราก็ต้องกระโดดอีก 2 แพลตฟอร์ม ซึ่งไม่ใช่ปัญหาใหญ่ และปัญหาที่เห็นส่วนใหญ่ มักจะมีขนาดที่ใหญ่ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นลิฟต์มาที่ The Whispering Vault สิ่งแรกที่รอเราอยู่ก็คือค้างคาว ซึ่งดูแล้วน่าจะปลอดภัย ถึงแม้ว่าเราอยากจะทำความรู้จักกับค้างคาวมากอีกนิดนึง แต่ชีวิตมันต้องเดินต่อ ต่อไปในน้ำเนี่ยแหละ พอเราต่อมาถึงอีกฝั่ง เราก็ต้องทำการอบแห้งตัวละครของเรานิดนึง พออบแห้งเสร็จก็ถึงเวลาของเราที่ต้องผจญภัยต่อ ต่ออีกแล้ว พอเราเดินต่อ พอเราขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นแท่นเสาใหญ่ๆ หลายต้นเลย ข้างบนเนี่ยจะมีปุ่ม เราก็แค่กดให้หมดทุกปุ่ม แต่เพื่อนบอกว่าช้าก่อน เหมือนนางจะเห็นอะไรดีๆเข้า ไม่รู้ว่าพลาดมากี่อันแล้ว เพิ่งเจออันแรกก็ตรงนี้เนี่ยแหละ แล้วก็มีข้อความขึ้นมาว่า
เฮ้ยปลดล็อก10อันจะได้เอาไปแลกปีกนางฟ้า
ไม่รู้จะได้เก็บทั้งหมด 10 อันหรือเปล่า หรือว่าเราพลาดไปแล้ว จากนั้นเราก็มากดปุ่มอันสุดท้าย แล้วก็ออกมาสู่โลกใบใหม่เดิมๆ อันแน่ ตัวเกมท้าวิชาวานอนเราวะ นอนก่อนเลยตอนเนี้ย พอมาถึงตรงนี้เราก็แค่กะจังหวะเหมือนเดิม กระดึบกระดึบไปเรื่อยๆ พอพ้นตรงนี้ก็สามารถโดดมาได้เลย
Still here. You're more resilient than I anticipated. But don't harbor any illusions. That was merely a warm-up.
ไอ้ยา
I wanted you to waste some time before realizing your ineptitude.
No!
The real game starts now.
พอคุณพี่เห็นเรามาถึงตรงนี้ คุณพี่ก็พยายามจะเฉยชัยว่า เอ้ยเนี่ย เดี๋ยวเกมจริงๆมันจะเริ่มหลังจากนี้เนี่ยแหละ เพราะที่ผ่านมามันเรียกว่า warm up แสดงว่าสถานที่แห่งเนี้ย เป็นสถานที่ที่เราต้องแสดงวิชา วิชาวานอน วิชาตัวเบา <laughs> วิชากระต่าย วิชากบ แล้วก็วิชาจะไปไหนไกลขนาดนั้น เฮ้ยเอาว่ะ ในที่สุดเราก็มาถึง ไหนดูซิเกมของจริงที่ว่ามันหน้าตาเป็นยังไง เป็นต้นไม้เหรอ ไม่มีอะไรง่ายไปกว่านี้แล้วแหละ ไหนเกมจริงอะขอตึงๆหน่อย โอ้โห เหลือจะเชื่อ
เป็นต้นไม้เหรอ
Oh my god.
Oh my god, I think we need a check. และเราก็มาถึงจนได้ สิ่งแรกที่เห็นก็คือน้ำค่ะทุกคน คือแบบ waterfall ของจริงอะตรงนี้ก็โดดขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะเห็นดาบเลเวล1 คือดูจากสภาพดาบแล้วก็รู้ว่า drop rate น่าจะไม่แรงขนาดนั้น เราก็เลย move on ไปต่อ แล้วก็หันไปเจอต้นไม้อีกแล้ว นี่เราต้องปีนต้นไม้อีกแล้วเหรอ เอารองเท้ามาดูซิใช้วัสดุอะไรสร้างอะทำไมมันลื่นจังเลยฮะ อาจจะลื่นเป็นครั้งที่2แล้ว ต้นไม้ก็เหมือนกัน เป็นต้นไม้ก็อยู่ส่วนต้นไม้สิ ถ้าไปติดว่าต้องขึ้นไปข้างบนนะ อ่ะ ถึงด่านใหม่พอดี The Aquamaze สงสัยว่าเราต้องพักก่อนแล้วล่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบอยากลองเล่นก็สามารถหาซื้อใน Steam ได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปในวันนี้ มีอะไรก็แปะคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ แล้วเจอกัน